หยุดจ้างอินฟลูเอนเซอร์แพงๆ แล้วเปลี่ยนลูกค้าให้เป็นบิลบอร์ดเดินได้ให้คุณฟรีๆตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องซื้อ lead ไม่ต้องจ้างคนดัง และไม่ใช่ฝันค่ะ มีแบรนด์ที่ออกแบบสินค้าให้คนอยากถืออยากโชว์ จนเป็นกระแสไปทั่วโลก นั่นคือ Rhode Skin ค่ะ ชัยชนะของ Rhode ไม่ใช่เพราะแฮร์รี่บีเบอร์เป็นดาราดัง แต่เพราะระบบการตัดสินใจที่ถูกต้องค่ะ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญไม่ใช่แคมเปญโฆษณาแต่คือ Lip Peptide Case ค่ะ ในสายตาของคนทั่วไปนี่คือเคสมือถือที่เสียบลิปได้ แต่ในทางกลยุทธ์แล้ว นี่คือการออกแบบสินค้าให้สินค้าเท่ากับสื่อค่ะ เพราะโทรศัพท์คือสิ่งที่คนถือถ่ายรูปและปรากฏในโซเชียลบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวันค่ะ วินาทีที่ลูกค้าหยิบมือถือขึ้นมา Rhode ไม่ได้อยู่แค่ในกระเป๋า แต่อยู่ในเฟรมค่ะ นี่แหละค่ะคือความหมายจริงๆของคำว่าลูกค้าคือบิลบอร์ดเดินได้ ไม่ต้องขอรีวิว ไม่ต้องจ้าง ไม่ต้องบีบเพราะลูกค้าอยากโชว์เองค่ะ มันคือ social currency ที่บอกว่าฉันรู้ก่อน ฉันเลือกเป็น และฉันมีรสนิยมค่ะ จุดที่หลายแบรนด์ทำพลาดคือพยายามที่จะลอกผลลัพธ์แต่ไม่ได้ลอก logic การตัดสินใจ Rhode ไม่ได้เริ่มจากจะทำของแปลกอะไรดี แต่เริ่มจากคำถามว่าถ้าเราจะต้องอยู่กับลูกค้า 3 วินาที เขาจะต้องเข้าใจทันทีว่าเราคือใครค่ะ สิ่งที่ Rhode มีไม่ใช่แค่ไอเดียดีค่ะ แต่คือการตัดสินใจที่ต้องตอบโจทย์เดียวค่ะ ว่าสิ่งนี้ทำให้ลูกค้าเป็นสื่อเราได้ไหมถ้าไม่ได้เขาตัดทิ้งทันทีค่ะ สิ่งที่แบรนด์ส่วนใหญ่ทำพลาดคือพยายามที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างให้กับทุกคนค่ะ แต่สิ่งที่ Rhode ตัดสินใจอย่างชัดเจน 2 อย่างคือ 1. Rhode ตัดสินใจว่าจะไม่แข่งในเกมที่ทุกคนกำลังแย่งกันอยู่ค่ะ ในขณะที่ตลาดสกินแคร์เต็มไปด้วยคำว่าสิว ฝ้า ริ้วรอย Active Ingredient Clinical Claim แต่ Rhode เลือกที่จะทิ้งทั้งหมดค่ะ และโฟกัสเพียงสิ่งเดียวคือ Dewy Glaze Skin ผิวฉ่ำสุขภาพดีแบบไม่ต้องพยายามค่ะ นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแต่เรื่องของ Product แต่มันคือ Positioning Choice ค่ะ Rhode ยอมเสียลูกค้าบางกลุ่ม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายหลักจำได้ทันทีค่ะ ว่าแบรนด์นี้คือใคร เพราะถ้าคุณอยากให้ลูกค้าเป็นสื่อสินค้าของคุณจะต้องถูกเข้าใจภายใน 3 วินาทีค่ะ ผิวแบบ Glaze Skin กลายเป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีรสนิยม ดูแลตัวเองดีและเข้าถึงเทรนด์ค่ะทำให้คนอยากใช้สินค้าและอยากมีผิวแบบนี้เพื่อถ่ายรูปอวดลงโซเชียลมีเดียได้ค่ะ แบรนด์ระดับโลกไม่ได้พยายามเป็นทุกอย่าง แต่พยายามที่จะชนะหนึ่งเรื่องให้ขาดค่ะ 2. เลือกตัดความสมบูรณ์แบบทิ้งค่ะ ภาพ iPhone ภาพเหมือนหลุดไม่ใช่ความมักง่าย แต่เลือกความ real แทนความ perfect ค่ะ เพราะลูกค้าเชื่อเพื่อนไม่ได้เชื่อโฆษณาค่ะ Rhode ไม่ได้ชนะเพราะไอเดียเยอะ แต่ชนะเพราะตัดสินใจผิดน้อยด้วย Decision Architecture ให้ทุกอย่างตอบเพียงคำถามเดียวค่ะ สิ่งนี้ทำให้ลูกค้าเป็นสื่อได้ไหม ถ้าไม่ใช่ตัดทิ้งค่ะ คลิปนี้ไม่ได้มีไว้ให้คุณลอก Rhode แต่มีไว้เพื่อให้คุณกลับไปถามตัวเองว่าตอนนี้สินค้าของคุณอยู่ตรงไหนในชีวิตของลูกค้าค่ะ ถ้าต้องเหลือเพียงแค่ประโยคเดียวและทำให้คนจำแบรนด์คุณได้ประโยคนั้นคืออะไรคะ คลิปหน้าปุ้ยจะพาไปดู Beauty of Joseon สกินแคร์เกาหลี แบรนด์ท้องถิ่นชนะตลาดโลกได้ยังไง โดยที่ไม่ต้องทิ้งตัวตนค่ะ ซึ่งเป็นโจทย์เดียวกันกับผู้ประกอบการไทยที่ต้องการลุยตลาดโลกค่ะ กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ